ลูกกับแม่สิ
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องชวนกิน
ไม่นะ น้องกินกิน
อีกแล้วนะคะ
พ่อครับ
วันนี้เมนูของเราก็คือ ก้อยหอย ส้มผักบ้านเรานะคะ แล้วก็มีผักเยอะแยะเลย
ตัวนี้คืออะไร
อันนี้คือ เอ่อ หมูยอทอด
เอา วิวซื้อมาจากหนาววิวกิน ก็หมูหนาววิวกินหมูอยู่นี่ รุ่นนาก็วิวหิวกันนี่
ค่ะ ก็วันนี้เรามากินข้าวก่อนอาบน้ำไปทำงานนะคะ ค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆเลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสีขาว
ครับ อยู่เอาไหม
ไม่
กินเลยนะคะ มากินเลยนะ
อืม
โอเค
ก็เดินเล่นกับแม่
นี่ค่ะ
แน่แน่
อื
แน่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 
ม อืม เดี๋ยว เอาเสียงดัง อร่อยมาก
อะไรนี่ก็เรียนใส่กันนี่ แล้วก็อะไรก็เรียนใส่วายุ
อืม ผักอะไรก็ไม่รู้ อืม
ปุยยุหายไปไหน ปุยยุหายไปไหน ปุยยุหายไปไหน
ในโต๊ะ
ไม่เห็นวายุเลยเนี่ย แม่ปุยยุ ไม่เห็นวายุเลยเนี่ย
ยูก็มาฝั่งนี้สิ
แม่ปุ้ยชิมมันได้สิ
หัว ห้อง จมปากมากอยู่
แม่ปุ้ยเอาปากดูสิ
อืม
ใครทำอันนี้มันขาดเนี่ย
มันขาดเองมันเก่าแล้ว
ทำไมไม่ชิมอันนี้ล่ะ
อืม
ตืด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 แม่ปุ้ยรถคันนี้เอาไว้ตักอะไรตักก็ไม่ทำไมมันตักไม่ได้เนี่ย
มาตักดิน
แม่ปุ้ย แม่ปุ้ยครับ
อ่ะ
ชิมอันนี้สิ
อ๋อ
อันนี้ก็มันอร่อยด้วยนะ อร่อยไหม
อ๋อ
ข้างในเห็นมีอะไรเนี่ย
หมูยอ
กันมันเลยเหรอ
อร่อยมาก
ทำไมไม่ล็อก ปุ้ยไม่ไม่อยู่ไหน ปุ้ยไม่อยู่ไหน มิ
อยู่ข้างนอก
เอาทำไมไม่ไม่อัดคลิปด้วยล่ะ
ไม่ไม่อยากอัด
แม่ปุ้ย น้อย
อืม อืม
อร่อยไหม พริกมันเผ็ดด้วยนะ ชิมอันนี้ด้วยสิ
อร่อย น้องกิน
แม่ปุ้ยแม่ปุ้ย
หนู อยู่นิ่งเดี๋ยวกล้องตก
แม่ปุ้ย เอาของไว้อยู่ทำไม
พอกินหน่อยนะ
ปุ้ยชิมอันนี้ดูสิ
อืม
อร่อยไหมขาวๆอ่ะ
อร่อย
หมูทอดกับ แม่ปุ้ยตัวนี้คืออะไร
ไส้กรอก
นี่ นี่
มันจะเสียงดัง
นี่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  แม่ปุ้ยอะไรอยู่ในมือ ระวังรถตกแม่ปุ้ยชิมมันนี้ดูสิ
เดี๋ยวแม่ชิมนะ ผักอันนี้อร่อย
ปุ้ยชิมมันนี้ดูสิ
ผักอันนี้อร่อย
ปุ้ยชิมมันนี้ดูสิไส้กรอก
ครับ ครับแม่กินผักอ่ะ
ปุ้ยยูหายไปไหนอะ อาปุ้ยยูหายไปไหน
อืม
อาปุ้ย อาปุ้ยคะ มีไส้กรอกดูสิ
เนาะกินผักก่อน
ผักอะไร
ผักปาก
โอ้ย ยู ไปหาพี่ชิวยู เห็น ที่พี่ชิวกระโดดตัวยู หัวเราะกับพี่ชิวยูก็ เลยเห็น โอ้ย แม่ปุ้ยชิมันนี่ไส้กรอก
อืม รอแป๊บนึง
ไส้กรอกก็มันอร่อยก็อร่อยอร่อยไม่มีเส้นข้างใน ดูอัดคลิปอยู่ กินไส้กรอกดูสิ
ผักเดี๋ยวกินกินผักก่อน
ไส้กรอกมันตัวใหญ่ด้วย นี่
เดี๋ยวมากินผักก่อนระวังลงก่อน
ไส้กรอก อ่า ไส้กรอกคำมี
อืม
ขอดูด้วยหน่อย นี่นะคะ นี่นี่
มันมีอะไร แบบ เอฟ ซี เหรอ
เอฟ ซี วิวเห็นเส้นอยู่ในข้างในไส้กรอก
อืม
แม่ปุ้ยอะไรอยู่ในข้างล่าง
อืม
อะไรอยู่ในข้างล่าง
วายุ
A B C D E
ผักนี้
ฮะ
ผักนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ
แม่ปุ้ย
หอมหอม
หอมหอมมันหวานด้วยเหรอ
ไม่หวานมันเปรี้ยว เปรี้ยวนิด
มันหวานเปรี้ยวเหรอมันทำไมมันเปรี้ยวล่ะ
ๆไม่รู้
เขาใส่อะไร
ไม่ใส่อะไร
เขาใส่อะไรนั่นในผัก เขาใส่อะไรผักน่ะ
ไม่ใส่มันเป็นรสชาติของผัก เป็นธรรมชาติของผัก
ปุ้ย แม่ปุ้ย แดงแดงตัวอะไรแดงแดงอะตรงนี้น่ะ แม่ปุ้ยตัวอะไรแดงแดงตรงนี้นี่
สี
สีเหรอ ปุ้ยตะบายสีทำไม ให้มันสวยเหรอ
ครับ
แม่ปุ้ยอร่อยไหม
อร่อยครับหนูกินไหม
ไม่ แม่ปุ้ย แม่ปุ้ย ไส้กรอกกับอะไร
หมูยอทอด
ไส้กรอกหมูยองทอด
หมูยอ
หมูยอ หมูยอทอด โอ้ยไม่เหนียวนอนดีกว่า ฉีกกระชักฉีกกระชักตุกตุกตุก ดี ดี ดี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 
ก็อย่าง
ดีดีดี
อืม อร่อย
แม่
น้องอย่าตะโกนลูก
แม่
อย่าเสียงดัง แม่อัดคลิปอยู่นะ
แม่ แม่ครับ พูดได้ยินไหมฉัน แม่พูดอยู่ได้ยินไหม พี่พูดกับยูนะพี่ก็ได้ยินไหม ยูเปิดอันนี้พี่ก็ได้ยินไหม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี วิวไปก่อนนะ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้แม่ปุ้ยด้วยนะครับแชร์ด้วยนะครับอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ